Just give me a reason to keep my heart beating. Don't worry, it's safe right
เฮียดูดิฟ
เฮ้ยเอาแน่เว้ย
แจ็คก็เห็นรถดิฟอ่ะเมื่อกี้แม่งดิฟไปแม่งปาดกันอ่ะผมก็แสบเลย
All we can do is hold on.
รถดิฟรถดิฟไม่รู้ก่อนดิฟ
เราอยู่ห่างๆเราอยู่ห่าง
ติดแค่นี้ก็พอ ขอได้เป็นคนติดนะครับอยู่หนีไม่ออกหรอก ได้ลอกมันนะ รถบัสในรถบัสนะ จะหนีมาต้องมี108อ่ะ106 107
ๆอ้าวไอ้นี่บังเลย
ร่วงแล้ว เนี่ย ลูดลูดลูด
ไม่เดี๋ยวรถกระบะว่าคนตีนมาในนี่ไอ้เนี่ย
กูว่าไอ้เก่งเมื่อกี้แม่งขวาว่ะ
ไม่เอานะเว้ย ถ้าขึ้นได้ก็ปาดหน้าแน่เลยวะ
เออ
สิบล้อแม่งไม่ยอมจริงๆอ่ะ
ปกติไม่เบียดเลยเปิดไฟให้ แม่ เล่นนั่นดึก แล้วหาโลกแล้ว โอ้ยเหี้ยขาดเลย สุดนี่แหละตรงนี้ ทางหลวงโค้งแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ปาด
เฮ้ย เอาแค่คู่หน้าพอพี่ เอาดิสิบล้ออย่ายอมนี่
ยอมนี่ มีทางหลวง นี่มีทางหลวง นะ
อ๋อ เฮ้ย เล่นแล้วเล่นเล่นแล้วเล่นแล้วเล่นแล้ว
เล่นแล้วเล่นแล้ว
เล่นแล้วเล่นแล้ว
บอกนี่เป็นคนตีนมัน
ไม่เอาแล้วเหรอ
กลัวดิ
เออเอาเว้ยเอาเว้ย ทะเบียนสิบล้อทะเบียนอะไรวะ เฮ้ย
เอาแล้วดิฟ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 
เราอยู่แค่นี้พอพี่เราอยู่แค่นี้
เอาแล้วแค่นี้แหละ
เอาดิ
เอาดิเอาดิ
เอาดิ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 
แม่งดิฟ
ไม่ทำจริงว่ะ
บอกแล้วอย่าไปยุ่งกับมัน จอด
เฮ้ยคันนู้นจะสวยนะคันนู้นจะสวยมีคนนะ
เอาดิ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  ดิฟดิฟไอ้เหี้ยรถตู้รถตู้
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย โอ้ยไม่เอาจริงไอ้เหี้ยคันนี้ไม่เอาจริงว่ะ
จริงอ่ะ
握りしめた失わぬようにと
เอาเลย
เอาดิ
手を広げればこぼれ落ちそうで失うものなどなかった日々の惰性を捨てて
ไม่ได้ ไม่ได้ด้วย ตามอย่างเดียว
君を
ถ้าแม่งหยุดนะแม่งต่อยกันแน่เลยพี่หยดตามแม่งเลยนะ
ล้อ
แม่งก็แน่จริงว่ะสิบล้อดูดิ
เล่นในคนตีน ใช่แล้วแม่งรถเปล่าด้วย
แต่แม่งขับฝีมือจริงนะสิบล้อเนี่ยเอาละเว้ยได้จังหวะแล้วพี่เจ้า
จะขึ้นจะขึ้น
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
ไปด้วย อ้าวไอ้เหี้ย
เอาเหี้ยผ่าน
โหแล้วไปเลยอ่ะ ตามทะเบียน
ตามทะเบียนตามทะเบียน
ลงไปเลย